การขับเคลื่อนด้วยพลังบวรของชุมชน บ้านตลาดนิคม ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลาแห่งนี้ อาศัยบ้านวัดและโรงเรียน ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ทั้งพระตำหนักสุทธาลัย ได้เป็นอนุสรณ์สถาน และศูนย์การศึกษาเรียนรู้พระราชกรณียกิจ ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่า เมื่อครั้งเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ทรงดำเนินเยี่ยมประสบกนิกรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และยังมีน้ำตกสุทธาลัย แหล่งต้นน้ำที่มีความสวยงาม เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ เป็นฝายน้ำล้น ใช้สำหรับการเพาะปลูกด้านเกษตร ขึ้นเขาปกโยะ สถานีส่งสัญญาณโทรทัศน์ พื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,096 เมตร ปัจจุบันเตรียมเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพรอบเมืองยะลาค่ะ แวะชมตลาดล่าง สัมผัสวิถีชีวิตอาหารการกิน และภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำไม้กวาดดอกหญ้า อาชีพเสริมสร้างรายได้สู่ชุมชน ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยือนค่ะ